การแสดงพิเศษเพลงพิเศษจากทีมหมูเด้งของเรานะคะ สามสาวสุดสวยจากทีมหมูเด้งค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีการแสดงพิเศษนะคะ เป็นการแสดงแบบเซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> ค่ะ เนื่องจากเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ เป็นวันครูนะคะ เราก็อยากที่จะร้องเพลงนี้ถวายแก่พระเจ้านะคะ คำว่าครูนะคะ มาจากคำว่าคารุ แปลว่าหนักนะคะ ซึ่งคนที่จะเป็นครูได้นะคะ จะต้องรับภาระที่หนัก ยอมทิ้งความฝันของตัวเอง ทิ้งความสบายของตัวเอง เสียสละทั้งร่างกายเงินทอง เพื่อสั่งสอนให้เรามีความรู้ เหมือนดั่งแสงเทียนที่คอยส่องสว่างเราในยามมืดมิด วันนี้นะคะ เราจึงร้องเพลงนี้นะคะ ถวายแก่พระเจ้านะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ สำหรับอาจารย์นะคะของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วิโรจน์นะคะ อาจารย์บังออน แล้วก็อาจารย์นันที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ และรวมไปถึงผู้รับใช้ของพระองค์ที่เดินทางมาที่นี่นะคะ พี่โรจน์และแม่แอ๋วนะคะ ที่ทุกๆคนนะคะ ที่มาที่คริสตจักรนี้นะคะ มาเสริมสร้างพวกเรา มาเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเรา มาสั่งสอนเรานะคะ ทั้งสอนในเรื่องความเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ แม้ในยามที่ท่านนั้นอ่อนแรง ท่านก็ยังอธิษฐานเผื่อเราอยู่เสมอนะคะ ท่านก็ยังชูใจเราอยู่เสมอนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระเยซูคริสต์ตรัสว่า เพราะว่าไม่ได้บังคับความเชื่อของท่าน แต่เป็นผู้ร่วมงานกับท่าน เพื่อให้พวกท่านนั้นจะชื่นชมยินดี เพราะว่าพวกท่านนั้นตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีผู้หนึ่งนะคะ ที่แบกภาระหนัก ที่คอยพาเรานะคะ ที่ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้นะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระคำของพระองค์ในพระคัมภีร์นะคะ เราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งนะคะ เพราะเป็นความรู้ที่ล้ำลึก แต่ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่พระเจ้าทรงประทานอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ให้เข้ามาสอนเรา ในวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ที่โรงเรียนอาจจะหยุดการทำงาน หยุดการสอนนะคะ เขาได้พักผ่อน และเขาได้พักผ่อนในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่อาจารย์ของเราไม่เคยหยุดพักเลยค่ะ ขอพี่น้องทุกคนที่จะร่วมกันร้องเพลงนี้ ถวายให้กับพระเจ้า ให้อวยพรอาจารย์ของเราค่ะ เปลวเทียนค่ะ นส่องแสงยามมืดมน ช่วยให้คนเริ่มมีความหวัง ที่ใด ที่ใจ ขาดพลัง ไม่ต้องหวั่น แสงทองจะส่องมา เปลวเทียนส่องแสงยามมืดมน ช่วยให้คน เริ่มมี ความหวัง ที่ใด ที่ใจ ขาดพลัง ไม่ต้องหวั่น แสงทองจะส่อง เปลวเทียน เปลวเทียนส่องแสงยามมืดมน ช่วยให้คน เริ่มมีความหวัง ที่ใด ที่ใจ ขาดพลัง ไม่ต้องหวั่น แสงทองจะส่องมา จะ นานสักเท่าไร ไม่หวั่นไหว พระเจ้าให้เรี่ยวแรง จะทรงช่วยให้แข็งแกร่ง เปรียบดุจแสงใหญ่ ในยาม เทียนส่องแสงยามมืดมน ช่วยให้คน เริ่มมี ความหวัง ที่ใด ที่ใจ ขาดพลัง ไม่ต้องหวั่น แสงทองจะส่องมา จะ นานสักเท่าไร ไม่หวั่นไหว พระเจ้าให้เรี่ยวแเจ้าทรงช่วยให้แข็งแกร่งเปรียบดุจแสงในเปลวเทียน เปลวเทียนส่องแสงกลางมืดมน ช่วยให้คนเริ่มมีความหวัง ที่ใดที่ใจขาดพลัง ไม่ต้องหวั่นแสงทองจะส่องมา ขอบคุณพระเจ้านะคะ เดี๋ยวก่อนจะลงขอเชิญพี่น้องทุกคนที่จะร่วมกันอธิษฐานถึงอาจารย์ของเรานะคะ อธิษฐานร่วมกันค่ะ
พระเมตตา
ขอบ
ที่เขา
ข้าขอบพระคุณพระองค์เหลือเกินสำหรับ
คนคนใช้
ผู้ใช้ของพระองค์อาจารย์โรอาจารย์
ที่ทรงแต่งตั้งไว้ ขอพระองค์อวยพรอวยพรอย่างมากมายแล้วเขา
เจ้าค่ะรวมถึง เจ้า เจ้าค่ะว่าพระองค์ทรง
แรงพลัง รวมถึง
เลี้ยงลูกแกะของเรานะคะได้
ปัญญา จากพระองค์อย่างมากมาย
เจ้าขอพระองค์อวยพรให้เขานั้นได้มีสุขภาพร่างกาย
ขอพระองค์เปี่ยมล้น ให้กับ
พระเจ้าทรง รับใช้
ครูอาจารย์
พระองค์
รวมถึงผู้คน
แต่พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเติมเต็มเขาอย่างเต็มล้นด้วยเถิด
กับ อาจารย์
ไม่ว่าเขาจะไปที่ใด
ขอพระองค์ทรงปกป้อง
ขอให้ที่นั่นเกิดผลเจ้าค่ะไม่ว่าเขาจะไปที่ใดที่นั่นจะได้รับความรอดด้วย
ในทุกๆการเดินทาง รักษาโรคภัยไข้เจ็บเยียวยาไม่มีความร้ายแรงในพระนามและไม่มี
พระองค์ทรงเติม พร
การมาทำอย่างชั่วร้ายเข้ามาที่เรา
พระองค์
ลูกจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
ขอบคุณค่ะ ขอจบด้วยพระคำองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือผู้น้อย ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้ท่านเพิ่มทวีขึ้น ทั้งตัวท่านและลูกหลานของท่าน ขอให้ท่านได้รับพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พวกเราขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ค่ะ
อาเมน
ขอบคุณทีมหมูเด้งค่ะ ขอบคุณนักดนตรีและทีมนมัสการด้วยค่ะ การต่อไปนะคะ จะฟังคำพยานจาก น้องสาวคนเล็กสุดสวยของเราค่ะ น้องแนนค่ะ เชิญน้องแนนขึ้นเป็นคำพยานค่ะ
อาเมนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้หนูได้ขึ้นมา กล่าวคำพยานในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่นำพา มาที่คริสตจักรแห่งนี้ วันแรกที่มา มาแบบ ไม่ได้ตั้งตัว แต่หลังจากกลับไปจากที่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ จากที่มาโดยที่ไม่มีเงินเลย มาตัวเปล่า ไม่มีอะไรไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้ตั้งใจ ว่าจะมาที่นี่ แต่พระเจ้านำพาให้มาถึงที่นี่ ได้มาพบพี่น้อง ได้มาพบแสงสว่าง ได้มา เจออะไรใหม่ๆ ทำให้ได้มีความคิดสติปัญญา และเจอทางออกมากมาย หลังจากกลับไปจากที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน สติความคิดในการใช้ชีวิตทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ ดีขึ้นมากๆจากที่เคยเป็นอยู่ จากที่คิดว่า ตัวคนเดียวมืดมนอยู่ ไม่เจอทางออกอะไรเลย แต่พอกลับไปทุกอย่างเปลี่ยนไปจริงๆ มาที่นี่นะคะ คิดแล้วคิดอีกว่า ค่าห้องจะเอาจากไหนในวันแรกที่มาที่นี่ ขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณพี่เลี้ยง ที่นำพา ตัวหนูมาที่นี่นะคะ คือกลับไปก็คือ ค่าห้องจากที่ไม่มีเงินเลยสักบาท ทุกอย่างเปลี่ยนไปได้มาแบบ โดยที่ ไม่รู้เลยว่ามาจากที่ไหน เพราะว่า มาที่นี่วันแรก หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระเจ้าคือใคร รู้แค่ว่า เพื่อนชวนมานานแล้วอ่ะมา พอกลับไปแล้วนะคะ เปลี่ยนไปจริงๆ ไม่ว่าจะเรื่องการงานทุกสิ่งทุกอย่างเลย จนถึงวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ โดยที่ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ นี่คือคำพยานของหนู ว่าขอบคุณพระเจ้าที่นำพาตัวหนูมาที่นี่จนถึงวันนี้ และจะเชื่อในพระเจ้า ตลอดไปในทุกๆวัน เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นทุกอย่างทุกวันจริงๆค่ะ แม้กระทั่งเมื่อคืนก็ยังเปลี่ยน จนมาถึงตอนนี้ โดยที่แบบ ขอพรจากพระองค์แล้วได้จริงๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เพียงแค่เราเชื่อและวางใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นเพลงพิเศษจากทีมลูกๆอนุชนของเรา ต้องบอกทีมลูกๆนะคะ เรียนเชิญทีมลูกๆอนุชนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อพิงกี้ค่ะ
จะมาถวายเพลง
วันนี้หนูจะมาถวายเพลงพิเศษค่ะ
ชื่อเพลงอะไรคะ
จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด
นี่
ความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ใจของเราเขาพึ่งพิง จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายทั้งใจกลายเป็นดี ความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดช จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นคนนั้นที่เขาหาย พระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ และ ไม่เหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อใน พระเยซู ในพระองค์เธอ เราเป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจ ของเราเขาเพื่อเห็น ความเชื่อในพระองค์เธอ เราเป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง ที่ใจ ของเราเขาเพื่อเห็น มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจ กลายเป็นดี ความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดช จะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ทุกคนนั้นที่เขาหา พระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญา ที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้ว ที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อใน พระเยซู ใจ เชื่อ ใน พระเยซู
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเด็กสองคนนี้นะคะ เพลงเพราะค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะเข้ามาสู่กระบวนการที่จะต้องฟังพระวจนะที่พระเจ้า ผ่านทางผู้รับใช้นะคะ เรียนเชิญท่านอาจารย์ศิษยาภิบาล อาจารย์บังออนปุราชกา เรียนเชิญอาจารย์ค่ะ